สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดนะจ้า มื้อนี้แม่น้องเกดกับพาขึ้นภูอีกนะจ้า ว่ารอเบิ่งดอกกระเจียวนะจ้ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า มื้อนี้แม่น้องเกดกับพามาหาเบิ่งดอกกระเจียวจ้ะเนาะจักมีบ่มีนะจ้ะเนาะไปรอเบิ่งนำกันเลยจ้า ตามรับชมกันเลยจ้า พิกัดมื้อนี้แม่น้องเกดกับมาภูใกล้ๆบ้านนี่เนาะจ้า ภูนาดีบ้านห้วยทรายนะจ้ะเนาะ พบกันในวันที่สิบเจ็ด เมษายนจ้า พศหกสิบห้าจ้า พอกันตอนสายๆเลยจ้า ตอนนี้ก็เที่ยง เที่ยงแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะมาเล่นเบิ่งภูนะจ้า มาสำรวจป่าว่ามีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะภูบ้าน ภูใกล้ๆบ้านนี่จ้า ดอกกระเจียวเพิ่นก็ยังบ่ค่อยเกิดเนาะจ้า แม่นไปภูบ้านนั่นคันแท้นั่นหลายอยู่จ้าดอกกระเจียวแต่มันไกลแล้วนะจ้ะเนาะมันเพราะว่าแม่น้องเกดก็ได้มาสายจ้ะ เลยมาเลาะเบิ่งภูใกล้ๆบ้านเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็มี แต่เก็บเพาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะจ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้า นะจ้า กระเจียวขาวจ้า จ้า ดอกก็บ่ค่อยใหญ่นะจ้ะเนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยดินแน่นแน่น จ้า นี่ก็ถือกระตามานะจ้าใส่กระตา ดอกหนึ่งจ้า นี่ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านนะจ้า พี่น้อง อันนี้มันไข่เห็ดหยังนะจ้า นี่นะ หลายอยู่เลยจ้า นี่นะขาวเต็มไปหมดเลย แม่น้องเกดดีใจหมดว่ามันเห็ดละโงกแล้วจ้า นี่นะ คือไข่เห็ดละโงกอยู่จ้า <laughs> นั่นขาวเต็มไปหมดแล้วจ้า นี่นะ อืมแม่น้องเกดละดีใจหมด ว่ามันเห็ดละโงกแล้วจ้า <laughs> แท้จักเห็ดหยังนะจ้าเห็ดผีเบื่อ จ้า ดอกงามๆเลยจ้า โอ้ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง เวลาน้ำฝนตกเมื่อวานนี่นะจ้าเนาะ น้ำมันเต็มดอกเลย กระเจียวขาวจ้า ดอกกระเจียวก็เกิดห่างๆนะจ้ะพี่น้อง บ่ใครมีแล้วจ้า สองดอกแก่แล้วเนาะ แก่แล้วบ่ โอ้ย <coughs> อืมแก่แล้วนะจ้ะ สองดอกแก่แล้วบ่เอาดอก ดอกหนึ่งจ้า จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า จ้า ก็ได้หลายเติบเลยนะจ้า นี่ก็พ่อบ้านมาเก็บมานะจ้า อืมงามๆเลยจ้ะพี่น้อง สวยๆเลย อีกดอกหนึ่งจ้า หนึ่งดอกหนึ่งดอก อุ้ย ขาวดอกหนึ่งจ้า สีขาวขาว จ้า กำลังสิเป็นดอกนะจ้า งามเลยจ้า แพ็คคู่เลยจ้า อุ้ย บ่แม่นคู่เลยจ้า สามดอกเลย จ้า ดอกน้อยๆดอกนึง ว้าย บ่ได้ซ้ำจ้า ดอกน้อยขาดซ้ำเนาะ ดอกกระเจียวขาวเป็นจุ่มแล้วจ้า โอ้ย นี่ เอาได้สองดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้า นี่ ลักษณะของดอกเพิ่นใหญ่เต็มที่นะจ้ะเนาะ นี่ก็ยังบ่เฒ่าเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเกสรเพิ่นยังบ่ทันดำนะจ้ะนะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ บานแล้วนะจ้าแม่น้องเกดก็บ่เอาดอกจ้า จะเป็นป่าที่แม่น้องเกดมาหามื้อนี้นะจ้า ป่าก็เป็นแปลนดีนะจ้า แต่ว่าดอกกระเจียวเพิ่นก็ยังทันได้เกิดหลายนะจ้ะเนาะ เพราะว่าแถวนี้ฝนบ่ค่อยได้ตกนะจ้ะ นี่ก็หากตกวังสองมื้อขึ้นหลังนี่จ้ะเนาะ ก็ดินก็แห้งจ้ะตกแล้วก็ดินก็แห้งเลยนะจ้ะเทิงเทิงภูน่ะ ดอกกระเจียวขาวงามจ้า อืม จ้ะ ต่ออีกดอกหนึ่งจ้า ทางนี้ต่อเลยจ้า จ้า สวยๆเลยจ้า อุ้ยเดี๋ยวจะไป อืมเสียดายนะจ้า พี่น้อง บานนางสาวไทยแล้วจ้า จ้ะ งามขนาดเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้า อดบ่ได้จ้าอดใจบ่ได้ว่าสิบ่เอารุ่นนี้แหละ นี่ <laughs> ดอกกำลังบานใหม่ๆเลยจ้า จ้า ดอกหนึ่ง อืม งามเลย นี่จ้า แบตแม่น้องเกดละเมิดแล้วจ้าเนาะแม่น้องเกดมาสรุปคลิปอยู่บ้านนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็มัน พอสมควรนะจ้าเนาะได้เต็มกระตาเลยจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่น้องเกดด้วยเด้อจ้า จะดอกคักๆอยู่จ้าพี่น้อง จ้า ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้านะจ้า